สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้นะเราจะมาพูดกันถึงตัวร้ายใน WandaVision นะคะ ทุกตอนนะคะ เปิดเผยอะไรมาหนึ่งอย่าง แต่ว่าทำให้เราตั้งคำถามอีกห้าคำถาม episode ต่อมาอ่ะตอบอันนี้ แล้วก็ถามต่ออีก ตอนนี้ดูมาครึ่งทางแล้วค่ะ ดูมาหก episode แล้วยังไม่รู้บ้าบออะไรเลยนะคะ คุณเด่นชัยบอกว่าสามตอนเหลือสามชั่วโมงนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยหกตอนมันเป็นแบบอย่างละครึ่งชั่วโมงใช่ไหมก็ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆไม่รู้ว่าเขานับในช่วงแบบ recap ด้วยหรือเปล่า แล้วก็เครดิตด้วยหรือเปล่านะคะ แต่มันน่าจะเหลืออยู่อีกประมาณ สามชั่วโมง คิดว่าสามตอนเนี่ยมันน่าจะเดือดขึ้นแล้วก็น่าจะเปิดเผยอะไรมากขึ้น ผมว่าเมมฟิสโตละตัวร้ายนะคะ ในบอร์ดคนในหมู่บ้านพี่ออมบอกแอกเนสไม่มีใบขับขี่นิวเจอร์ซีย์แต่เธอขับรถตอนล่าสุดนะคะ คือเธออาจจะแค่ไม่มี paper อะแต่ว่าขับรถเป็น หรือไม่เธอก็มาจากยุคอื่น มองกันเป็นยังไงบ้าง ทีนี้พี่ออมมองในแนวตัวร้ายนะอันนี้จริงจังพูดแล้ว จะ ignore นับดาวนะคะ สายตัวร้ายของ WandaVision เนี่ย มันจะมีสาย magic กับสาย tech นะคะ มาดูสาย tech กันก่อน ตัวสอดเองเนี่ยทำตัวน่าสงสัยมาก เขาก็ไม่ได้มีความพยายามที่จะช่วยวิชั่น เหมือนกับเขาแค่จะมาเก็บร่าง เอาไปทำประโยชน์อะไรหรือเปล่า ตัวสอดเนี่ยจะร้ายด้วยตัวเองหรือเปล่า หมายถึงว่าเขาคิดว่าไหนๆเรามีร่างวิชั่นแล้วเรามาทำประโยชน์เพื่อปกป้องโลกดีกว่า หรือว่าเขาจะมีใครแอบแฝงอยู่ เพราะว่าไฮดราเองก็เคยแฝงในชีลแล้วนะคะ หรือว่าเขาเป็นสครัลหรือเปล่ามาแบบมาแทรกซึมนะคะ เพราะว่าสครัลในเรื่องกัปตันมาเวลเนี่ยเป็นส่วนดีใช่ไหมแต่คนมองว่าร้ายต้องดูนะคะว่าใครเป็นคนแฝงหรือว่าเป็นด้วยอุดมการณ์นะคะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งมีนิดนึงที่ทำให้พี่ออมตังหงิดตังหงิดนะคะ มีคำหนึ่งที่เขาพูดว่าถ้าเราจัดการวานด้านะ ฝันร้ายนี่ก็จะจบ Nightmare ends อืมจริงๆคำว่า nightmare เนี่ยมันก็เป็นแปลว่าฝันร้ายใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้โยงก็ได้ แต่เนื่องจากไฟกี้เนี่ย ชอบ สับขาหลอก เขาก็ต้องหยอดอะไรทุกอย่างให้เรามโน ให้เราจิ้นนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึง Big Bad ที่น่าจะเป็นสายเวทกันบ้าง จะเป็นใครไปได้นะคะเมมฟิสโตไนท์แมร์อากาธาไอตรง Nightmare อย่างที่พูดไปตัวของเฮเบิร์ตพูดแล้วใช่ไหมแล้วส่วน พีเอโทรตัวจริงว่าไม่รู้นะ พูดว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณแค่แบบทำมือดุกดิกแล้วก็ทำให้คนฝันร้ายนะคะ แต่ตอนนี้พลังเธอ full on ก็ไม่รู้ว่าจะมาสื่ออะไรนะคะ ในตัวของ พีเอโทรเองเนี่ย ตอนแรกที่โผล่มาเห็นไหมทุกคนกรี๊ดกราร์ดแบบของ Fox มาแล้ว Fox แน่นอน แต่ว่าในตอนที่หกเนี่ยเขาพยายามที่จะบอกมากว่าไม่ใช่อ่ะเขาบอกเขาเขาพูดถึงประมาณว่าจำได้ว่าถูกยิงตาย แล้วอีกทีนึงก็ได้ยินเสียงวานด้าเรียกมา เขาก็เลยโผล่มา แต่ว่ามาในร่างนี้เพราะไม่อยากให้สะเทือนใจ ไม่อยากให้วานด้าสะเทือนใจอะไรเก่าๆนะคะ แต่เราก็ยังได้เห็น jump scare อยู่เรื่อยๆนะคะ ทางบ้านคิดว่ายังไงเป็นเวอร์ชั่นไหน แล้วพี่อมเห็นในคอมเมนต์นะคะ superfan จำชื่อไม่ได้ว่าใครนะคะ บอกว่าให้ไปดูในป้ายนี้นะคะ ตอนที่แม่วานด้าเนี่ยตบปากพี่นะคะ เขียนว่า not on her side ไม่ได้อยู่ข้างหล่อน อืม แต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะเป็นเมมฟิสโตก็ได้นะ ตัวของพีเอโทรนะคะ เขาเคยบอกแล้วว่า ปล่อยนรกออกมาเลย Demon Spawn นะคะ ประมาณว่าเด็กนรกอะ่ะ อาจจะเอาร่างของ Fox มาแต่ใส่ soul คนเก่าหรือเปล่า เออ อันนี้ก็น่าคิดถ้าเป็นของ Fox เนี่ย ลองนึกคนธรรมดาที่เข้ามาในเข้ามาใน Hex นะคะ เขาจะจำอะไรไม่ได้ใช่ไหม เขาอาจจะใส่แบบวานด้าใส่ memory ใหม่หรือเปล่า แต่พี่ออมแค่สงสัยเพราะว่าเวลาที่พีเอโทรกับวานด้าคุยกันเนี่ยพีเอโทรทำตัวเหมือนตัวเองรู้อะไรบางอย่าง รู้ว่าวิชั่นตายอย่างเงี้ย รู้ได้ยังไงเขาเขาไม่ได้อยู่จนถึงจุดนั้นนึกออกไหมคือเขาตายไปก่อนหน้านี้แล้วอะแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเขาก็คอยถามวานด้า คุณทำทั้งหมดนี้ได้ยังไง คือตรงเนี้ยเลยทำให้แบบคนสับสนว่าเป็นใครกันแน่ ดีไม่ดีอาจจะเป็นแบบความทรงจำในตัวของวานด้าหรือเปล่า นึกถึงพี่มากก็เลยดึงจากจักรวาลอื่น หรือดึงจากหมู่บ้านนี้ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะคือดึงมา แต่พี่อมว่าวานด้าเองนางก็ไม่ค่อย happy กับพีเอโทรแล้วล่ะ ไม่งั้นนางไม่ฟาดแหลกขนาดนั้นนะคะ แล้วนอกจากพีเอโทรแล้วนะที่ทำตัวน่าสงสัย ตัวของอากาธาก็น่าสงสัยเหมือนกัน ตอนที่อยู่ในโลกซิทคอมเนี่ย เธอรู้ทุกอย่างเหมือนกับเธอแบบรู้ว่าวานด้า is the boss ใช่ไหมแต่ว่าพอกลับมาเป็นคนเนี่ย เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่อันนี้ก็เป็นไปได้ว่าตัวของอากาธาเนี่ยอาจจะ fake ก็ได้นะคะ ต้องมาดูว่าอากาธาเนี่ยจะทำอะไรกับแฝดหรือเปล่า จะช่วยเลี้ยงหรือจะช่วยลบความทรงจำนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึง cameo ไหมเรามาโฟกัสที่จักรวาลของ MCU นะคะ อาจจะมีบุคคลเหล่านี้นะคะ อาจจะมี พี เอ โท ตัวจริงมา จริงๆ อยากให้มา น่าสงสารเล่นเรื่องเดียวแล้วก็หายเงียบไปเลยนะคะ ส่วนอัลทรอนเนี่ย พี่ออมนึกถึงของตัวสอดเอง หรือทีมของ General Ross ที่เขาอยากจะอยากจะเบรกพวกซูเปอร์ฮีโร่เพราะพวกซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยทำอะไรตามใจตัวเองเยอะเกินใช่ไหมเขาอาจจะหาอะไรบางอย่างมาเป็นตัว ตัวสกัดนะคะมาเป็นตัวเบรกเอาไว้ ไม่รู้ว่าจะโยงอัลทรอนด้วยหรือเปล่า เพราะว่าในซีรีส์เองเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นอะไรเกี่ยวกับอัลทรอนเลยนะพี่อมนึกว่าจะมาในโฆษณาในยุค เก้าสิบ สองพันสิ ก็ยังไม่มานะคะ แล้วส่วนคลินนี่เขาเป็นกึ่งกึ่งพี่ชายที่แสนดีอยู่ใช่ไหมก็น่าจะดึงมานะคะ ส่วนหมอแปลกคืออันนี้เป็นการแบบคาดเดานั่นแหละ เพราะว่าวานด้าจะไปหนังหมอแปลกไง หมอแปลกน่าจะมานิดนึงนะคะ คุณบอสนะคะฮอกอายพีเอโตตัวจริง ต้องสักคนเนี่ยแหละครับนะคะ คุณปณทัศน์นะเชียร์หมอแปลก เชียร์ใครอยากเห็นใครนะคะ คุณฟลิมสโตนบอกว่าสครัลมีโอกาสโผล่มาไหมครับนะคะ ที่รู้จักครับ <laughs> มาเกี่ยวกับไหมอ่ะที่รู้จักกับโมนิก้าตอนเด็ก อาจจะมาก็ได้นะคะ ก็คือโมนิก้าเนี่ยนัดคนเอาไว้ นัด Space Engineer ไว้ ที่จะหาทางเข้าไปใน Hex นะคะ หลายๆคนก็แบบ Fantastic Four หรือเปล่า แฮงค์พิมก็ไม่แน่ใจว่าอวกาศหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นสครัลเองก็ได้นะคะ อยากเห็นอัลทรอนเวอร์ชันอัปเกรด ที่พี่ออมเดาว่าเป็นอัลทรอนเนี่ย เพราะว่านักแสดงอ่ะเจมส์สเปเดอร์ถ้าชื่อน่าจะชื่อนี้นะคะ เป็นนักแสดงที่หลายคนนับถืออลิซาเบธโอเซนเองตอนที่เล่นใน Age of Ultron ก็บอกว่ามันยากมากเลยที่จะไม่มองหน้าเขา มันต้องไปมองแบบ ลูกเทนนิสอะไรแทนอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีมาก พี่อมก็เลยเดาว่าพอเบธานีบอกว่านับถือแล้วก็อยาก อยากเจออะไรแบบนี้นะคะ แล้วส่วนคนที่เม้นเรื่อง Eternal ใช่ไหมพี่อมเล็งว่า Eternal เนี่ยมันจะอาจจะสานต่อไปถึง Thor Love and Thunder ก็ได้นะคะ Love and Thunder เนี่ย Gorr the God Butcher มานะคะ คนฆ่าพระเจ้า คนฆ่าเทพอย่างเงี้ย มันอาจจะเชื่อมไปนะคะ คือตอนนี้ยังมองไม่ออกว่าแบบใครจะเป็น overall bad guy อ่ะ คุณเอิญบอกว่าบารอนมอโดก็สายเวทนะ แล้วตื่นเต้นกับสายไหนมากกว่ากัน สาย tech สายเวท หรือสายเทพ เทพกับเวทนี่มันก็ใกล้กันเนาะ แต่ด็อกเตอร์ดูมเขาก็เป็นแบบ big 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 bad เลยไม่ใช่เหรอ แต่ไม่รู้ว่าจะเอามาหรือเปล่านะคะ แล้วชางชีมันจะไปเกี่ยวกับชาวบ้านได้ไงวะเนาะ กลัวกลัวจะไม่ดัง หมอแปลกเองนะ หมอแปลกแค่หนังหมอแปลกอย่างเดียวเนี่ย แล้ววานด้ามาด้วยยิ่งอยากดูเข้าไปใหญ่ แต่พอมาพูดถึงชางชีคือแบบ มันไม่มีอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นอะแต่หวังว่ามันจะเป็นเหมือนแบล็คแพนเตอร์ที่ดูเผินๆแล้ว มันไม่ค่อยหวือหวามาก แต่พอไปดูหนังจริงๆแล้วเนี่ย หนังมันอาจจะดังระเบิดระเบ้อก็ได้นะคะ คุณโต้งบอกว่า Ten Rings ไงเป็นเวทนะคะ พี่อมไม่เคยอ่าน Ten Rings เลยอะ Back to Wanda นะคะ พลังของเธอเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไปสายเวท แต่มันก็มีแบบการอธิบายวิทยาศาสตร์นิดๆใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอะ ซี บี เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม บี อาร์ Cosmic Radiation something something มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ Big Bang ซึ่งในช่วง Big Bang เองเนี่ย ก็ได้มีการสร้าง Infinity Stone ออกมาด้วยใช่ไหมล่ะ คือมันก็มองแบบกึ่ง tech กึ่งเวท แต่ไม่รู้ว่าเขาจะ โฟกัสไปในแนวไหนกันแน่นะคะ ตอนที่วิชั่นน่ะแหกออกมาวานด้าก็ขยายใช่ไหม ขยาย barrier ออกไปที่ดูดน้องดาร์ซี่นะคะ ดูหน้านางเลยแบบ เออ <laughs> โดนแกงนะคะ ตัววิชั่นที่เดินออกมา พี่อมยังเห็น Infinity Stone อยู่อะพี่อมนึกว่าตอนพอวิชั่นออกมาแล้วจะแบบร่วงเลยใช่ไหมแต่แต่เขาไม่ร่วงเลยนะคะ หรือนางสามารถแบบ create อีกได้เลย น่าคิดมากอะว่า end game มัน end game <laughs> end game ของ Hex อันเนี้ยคืออะไร จะไปเปิดในทิศไหนนะคะ หนูเดาว่าตอนที่วานด้าเดินเข้าหา Mind Stone อาจจะเป็นตอนพลังกระเทยออกโรงก็ได้นะคะ อยากเห็นแบบ the moment ที่มันแบบ activate พลังอะพูดถึงยีน X ในหนัง X-Men สมัยก่อนเราจะเห็นแบบ ดี เอ็น เอ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม หรือก็จะเป็นแค่แบบวับวับบูมบูม ที่คิดว่าต้องมาชัวร์ๆคือ ต้องมาเปิดเผยว่าพลังเธอ อยู่สายเวท เธอเป็น witch เธอเป็น Scarlet Witch นะคะ เธอต้องเป็นแม่มดแดง คือถ้าถ้าเป็นแม่มดแดงแค่เนี้ยแล้วถ้าฉากมันแบบกระเทยมากพอ พี่ออม happy แล้ว คือต่อให้จะไม่ดึง multiverse มา คงจะมีบ่นๆเล็กน้อยอ่ะ แต่ถ้าเราฟินกับพลังกระเทยของนางเนี่ย แค่นี้พี่ออมก็ถือว่า happy นะคะบางคนไม่ค่อยหวังอะไรมากนะคะ <laughs> คุณแบ็คพิงค์บอกไม่เป็นไรค่ะทุกคน อีกแค่ห้าวันนะคะ <laughs> ไม่ใช่อีกแค่นะ อีกตั้งห้าวันนะคะ คือตอนนี้มันเหลือแค่สามตอนอะพี่ออมหวังว่าไฟกี้จะเอาอยู่นะ แต่เท่าที่ผ่านๆมาเนี่ย ถึงแม้จะหงุดหงิดไปบ้างกับตอนการรีบตัดจบ Please Stand by แต่เรายังรู้สึกอยากติดตามต่อไปไง ว่าสรุปมันเอายังไงกันแน่นะคะ ถ้าจบไม่ work นี่แบบ มันจะทำให้เราหวั่นไหวในซีรีส์เรื่องอื่นๆนะคะอ่ะช่วงนี้โบนัสใครอยากถามอะไรถามมานะคะสไปดี้สรุปว่าจะมีสามคนไหมครับ น่าจะมีนะคะ เห็นทอมฮอลแลนด์เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสไปเดอร์แมนเวอร์ชันอื่นไม่มา แต่เขาก็พูดไปงั้นแหละ เหมือนทีอาน่าคนที่เล่นชีฮักอะ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าฉันไม่ได้เป็น แล้วสุดท้ายก็ออกมาประกาศว่าเป็น ดิสนีย์เขาอาจจะยังไม่ให้พูดไง ก็เลยพูดไม่ได้นะคะ อย่าไปโกรธเขาอย่าไปด่าเขาที่แบบทำไมเป็นดาราตะเร่อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจำเป็นนะคะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ พวกที่เกี่ยวข้องกับ Stone พลัง โอ พี ทั้งนั้น ทั้ง WandaVision Mind Stone กัปตันมาเวล Space Stone Star-Lord Power Stone Doctor Strange Time Stone นะคะ แล้วอันใหม่ Ten Ring จะเป็น big boss ใหญ่ปะแมนดารินนี่คือแบบบอสเก่าไอรอนแมนภาคหลังๆ ใช่ไหมล่ะ ต่อไปที่ตัวร้ายที่เรารู้มี Gorr the God Butcher Kang the Conqueror Who else ใครอีกนะคะ ชื่ออะไรนะ เพื่อนหมอแปลกอะบอโดดอดอมามู ชื่อของด็อกเตอร์สเตรนจ์แม่งเรียกยากว่ะเนาะ คุณ เอ็น ที พี บอกว่าตัวปลอมครับ ก็นั่นไงมันแป๊กไป เพราะว่าแบบเอาเป็นนักแสดงมาเป็นแมนดารินใช่ไหมล่ะมอร์นาบอก Nightmare Doctor Doom Kang แต่พี่ไม่รู้ว่าแบบ Marvel เองอะ Multiverse ถ้ามันใกล้กับ Spider-Verse มากเกินไปเนี่ย ถ้ามาทำเป็น Live Action มันก็คงจะน่าสนใจ แต่คิดว่าคงจะต้องโดนแซะแน่นอนนะคะว่าก๊อปของ Sony มานะคะ เพราะเรื่องนั้นได้ออสการ์ด้วยนะ มีคนบอกว่า Aerospace Engineer จะปูไป Iron Heart นะคะ พี่อมกลัวมากเลยเพราะจักรวาลของ Marvel มันขยายจนแทบตามไม่ทันแล้วนะ แต่เรื่องนี้ดูเหมือนคนยังติดตามอยู่ ถึงแม้ว่า Disney Plus ยังไม่มาไทยใช่ไหม แต่มันก็ขึ้นทรงขึ้นเทรนอะไรได้นะคะ แต่ถ้ามันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย คนอาจจะเริ่มตกรถไฟแล้วว่า ขี้เกียจตาม มันยุ่งยากนะคะ กลัวไม่ขลังนะคะ มีคนบอกกลัวไม่ขลัง ถามทั้งบ้านดีกว่า คิดว่าหนังมาเวลหรือซีรีส์มาเวลอะเรื่องไหนจะเป็นเรื่องที่ทำให้มาเวลเจ็บหนักนะคะ <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยคือ Thor The Dark World ใช่ไหม Ant-Man ก็เหมือนกัน เหมือนจุดสะดุดใช่ไหมเซตต่อไปอ่ะจุดสะดุดคืออะไรนะคะ ถ้าให้พี่อมคาดเดาแต่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ คิดว่าจุดสะดุดของ MCU กลัวสะดุดที่ชางชีนะคะ เพราะว่าพี่อมกลัวว่าพอหนังใกล้ๆจะฉายเนี่ย คนก็จะหาเรื่องมาแบนดิสนีย์ แล้วก็ถ้าส่วนซีรีส์พี่อมน่าจะเป็นมิสมาเวลนะคะ เพราะว่ามันเด็กเกินอ่ะ มันเด็กเหมือนกับเหมือนการ์ตูนเช้าวันเสาร์โทนหรือว่าภาพเท่าที่เห็นนะ กลัวว่าแฟนๆที่ชอบอะไรแบบเนี่ย เรายังดูวานด้าเรายังมาสนุกสนานใช่ไหม กลัวว่ามันจะแปลกนะคะ มีสองอันนี้ที่พี่อมเป็นห่วงนะคะ ชางชีกับมิสมาเวลนะคะ คุณสงครามบอกชางชี คุณเด็กสเตอร์บอก Eternal นะคะ เออ Eternal ก็น่าคิดเนาะ มิสมาเวลจะเป็นแนว high school ใช่ไหมครับนะคะ พี่อมดูว่าดูเหมือนเด็กกว่า high school อีกนะ maybe junior นะคะ แบบหรือไม่ก็เล็กกว่านั้นนะคะ ก็คลิปนี้นะคะพี่อมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะ ที่เข้ามาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณ superfan ทุกคนด้วยนะคะ I love you ค่ะ คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะคะ คลิปนี้พี่อมไปก่อนค่ะ See you soon bye.